สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
โหพี่พีนพี่พีนดูนั่นดิ
อะไร
ใหญ่เบ้อเร่อเลยอะ
อ๋อเครื่องบินใช่ไหม
ไม่มะม่วงอะโอ้โห เหลืองแล้วก็สุกน่ากินจริง
รีบปีนไปเอามาสิหิวเลยเนี่ยพูดแล้วก็เข็ดฟันนะ
ๆหาไม้มาใส่ไหม
เออ
ไม่ผมจะพูดอะก็คือหมายถึงเครื่องบิน
อ๋อ เอาเหรอตกลงยังไงกันแน่เนี่ย
เครื่องบินแต่ว่ามะม่วงเนี่ยมันอยู่ใกล้กว่าไงมันล่อตาล่อใจ
อ๋อ
น้ำลายไหล
เฮาสิเฮาสิ
ไม่ใช่หมา
ค่ะเราพูดถึงเรื่องการบินกันเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เกี่ยวข้องกันมากๆเลยเพราะว่าวันนี้ค่ะพี่เมี่ยง Teen Insider ของเรานะคะจะพาน้องๆไปที่คณะวิศวกรรมศาสตร์หลักสูตรวิศวกรรมการบินและนักบินพาณิชย์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ
ครับ โอ้โหไปดูการบินกันเลยนะฮะและเขาบ่อกนะครับว่าหลักสูตรนี้เนี่ยเป็นหลักสูตรที่เกี่ยวข้องนะครับกับการนำความรู้พื้นฐานทางคณิตศาสตร์
เป็นไง ใช ค่ะ
วิทยาศาสตร์และแก้เทคโนโลยีนะครับมาประยุกต์รวมกับความรู้ทางด้านวิศวกรรมเครื่องกลและก็วิศวกรรมการบินครับนอกจากนั้นเนี่ยการที่นำความรู้ต่างๆเนี่ยมาผสมผสานรวมกันแล้ว
อืม ค่ะ อืม ค่ะจะเกิด
เพื่อเราจะเตรียมตัวนะครับและก็เตรียมความพร้อมสู่การเป็นนักบินพาณิชย์นั่นเองครับ
อ๋อเพื่อให้เกิดการยกระดับมาตรฐานการศึกษาให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อที่จะแข่งขันแล้วก็ทัดเทียมกับนานาประเทศนั่นเอง
โอ้โห
เรื่องเกี่ยวกับบนฟ้ายิ่งพูดยิ่งน่าสนใจนะคะน้องๆดังนั้นเราไม่เสียเวลาค่ะไปชมกันเลยกับช่วง
ใช่แล้วล่ะครับ
Openhouse Onair
เอาไม้มาใส่มะม่วงไหม
เอา
วันนี้ก็มาอยู่กับพิธีกรสุดหล่อใจดีมีตังมีสไตล์และมีหนวดคนเดิมนะครับ วันนี้นะครับน้องๆพี่เมี่ยงเนี่ยจะพาน้องๆมาโบยบินครับเพราะว่าวันนี้พี่เมี่ยงมาอยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมการบินและนักบินพาณิชย์ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับเขาว่ากันว่านะครับหลักสูตร4 ปีของที่นี่เนี่ยจบไปปุ๊บได้เป็นนักบินปั๊บ จะจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่าเนี่ยวันนี้เนี่ยเรามาพิสูจน์กันเลยดีกว่าครับแต่ตอนนี้เนี่ยพี่เมี่ยงจะพาน้องโบยบินไปแล้วนะฮะ ตามพี่เมี่ยงมาเลยครับ น้องๆครับตอนนี้นะครับพี่เมี่ยงอยู่กับอาจารย์เสริมศักดิ์ครับอาจารย์เสริมศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์เสริมศักดิ์นะฮะจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับสาขาวิชาวิศวกรรมการบินและนักบินพาณิชย์ใช่ไหมครับอาจารย์ครับคำถามแรกเลยครับ คนที่จบไปจากที่เนี่ยครับส่วนใหญ่แล้วไปทำงานอะไรครับ
ก็สำหรับหลักสูตรวิศวกรรมการบินและนักบินพาณิชย์นะครับคนที่จบสำเร็จการศึกษาเนี่ยก็แน่นอนแล้วครับเป็นนักบินแน่นอนครับ
เป็นนักบินเลย
ครับผม
ทีนี้ผมสงสัยครับอาจารย์ว่า ในหลักสูตร 4 ปีเนี่ยคนที่จบไปเนี่ยเขาสามารถไปเป็นนักบินได้เลยเหรอครับเราไม่ต้องไปสอบแยกหรือว่าอะไรฮะอาจารย์
ครับก็คือ 4 ปีก็จะรวมอยู่ในหลักสูตรของเราอยู่แล้วนะครับ3 ปีแรกนี่เราจะเรียนเกี่ยวกับทางด้านวิศวกรรมเครื่องกลเป็นหลักนะฮะแล้วก็จะเรียนวิศวกรรมการบินนะฮะแล้วพอปีที่
ครับผม
4 ปุ๊บเนี่ยน้องก็จะไปฝึกบินนะครับไปฝึกบินเรียนตั้งแต่วิชาการวิชาพื้นฐานจนกระทั่งฝึกบินจริงนะครับในชั่วโมงครบ200 ชั่วโมงก็สามารถที่ไปสอบเป็นนักบินพาณิชย์ได้ครับ
อาจารย์ครับอย่างนี้เนี่ยอาจารย์มีวิธีรับสมัครนักศึกษายังไงครับ
อย่างแรกเนี่ยเนื่องจากว่าเราต้องการให้นักศึกษาของเราเนี่ยจบแล้วไปเป็นนักบินได้เลยเนี่ยฉะนั้นการคัดเลือกเนี่ยเราก็จะคัดเลือกเหมือนนักบินเลยนะฮะมีการคัดเลือกตั้งแต่ความรู้ทางด้านวิศวกรรมนะครับ
ครับ ครับผม
ความสามารถ aptitude test นะครับว่ามี
ครับผม
สามารถจะเป็นนักบินได้หรือเปล่า ความถนัดนะฮะหรือว่า เรื่องของจิตวิทยาการเป็นนักบินนะแล้วก็ท้ายสุดที่สำคัญมากที่นักบินทุกคนจะต้องตรวจก็คือการตรวจวิทยาศาสตร์การบิน
สำหรับน้องๆที่สนใจนะครับสามารถติดตามข้อมูลของที่นี่ได้ตามเว็บไซต์ตรงนี้นะฮะแล้วก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของนักบินที่นี่กันได้เลยครับอาจารย์ครับสำหรับตอนนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากครับที่ให้ข้อมูลในตอนนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวต่อไปนะฮะอาจารย์ผมขออนุญาตพาน้องๆเขาเนี่ยไปดูได้ไหมครับว่าหลักสูตรใหม่ๆของที่นี่เนี่ยจะน่าสนใจขนาดไหน
ครับยินดีครับผม
ได้ไหมครับน้องๆครับงั้นเดี๋ยวตามพี่เมี่ยงมาเลยครับ น้องๆครับหลังจากที่เมื่อกี้นะครับพี่เมี่ยงเนี่ยได้ไปสัมภาษณ์อาจารย์เสริมศักดิ์มานะครับตอนนี้ครับพี่เมี่ยงเนี่ยมาอยู่กับไกด์นำทางของเราในวันนี้ครับ พี่นัทและก็พี่วินครับ พี่ๆทั้งสองคนนะฮะจะมาเป็นไกด์นำทางของเราในวันนี้ครับก่อนอื่นเลยฮะขอแทรกนิดนึงครับเมื่อกี้อาจารย์เสริมศักดิ์เนี่ยพูดถึงเรื่องของ เวชศาสตร์การบินเนี่ยเวชศาสตร์พวกนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรฮะ
ครับก็คือว่าส่วนสูงครับ น้องผู้ชายเนี่ยครับจะต้องสูงมากกว่า 165เซนติเมตรนะครับส่วนน้องผู้หญิงเนี่ยต้องสูงมากกว่า 160เซนติเมตรครับ
ค่ะแล้วก็จะมีการตรวจหลายอย่างค่ะอย่างเช่นสายตานะคะแบบไม่ควรเกิน300ค่ะถ้าสายตาสั้นนะคะแต่เดี๋ยวนี้มีการทำเลสิกค่ะแต่ว่าต้องทำมา1ปีก่อนที่จะเข้าเรียนนะคะ
แล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะพาไปที่ไหนกันฮะที่แรก
ก็จะไปห้องเลคเชอร์ค่ะคือตอนนี้เป็นห้องเรียนกำลังเรียน Fundamental Physics ค่ะคือ
คืออะไรครับ
พื้นฐานของวิศวกรรมค่ะคือปีหนึ่งต้องเรียนทุกสาขาค่ะ
โอเคอยู่ตรงไหนห้องนี้อยู่ตรงไหนฮะ
อยู่ข้างหลังนี้ค่ะ
อยู่ข้างหลังนี้เองโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับน้องๆตามพวกพี่เมี่ยงไปเลยครับไป
We can monitor the object in two direction in the X.
เอาล่ะครับน้องๆ ตอนนี้นะฮะพวกพี่เมี่ยงเนี่ยมาอยู่ในห้องเรียนวิชาฟิสิกส์กันครับ แต่พี่เมี่ยงสงสัยมากครับว่าทำไมอาจารย์เนี่ยต้องสอนเป็นภาษาอังกฤษครับ Mrs. Nut, why do we have to study in English?
ทำไมฮะทำไมต้องพูดทำไมต้องสอนภาษาอังกฤษกันครับเนี่ย
ก็คิดว่า ทางสาขาเราอะค่ะคือจบไปเป็นนักบินใช่ไหมคะนักบินเนี่ยเขาจะต้องพูดกันเป็นภาษาอังกฤษสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษค่ะ แล้วถ้าจบนักบินไปคือเราต้องมีโค้ดเป็นภาษาอังกฤษด้วย
มีโค้ดเป็นภาษาอังกฤษคืออะไรครับหมายความว่ายังไง
ค่ะคือจะเป็นเหมือนกับศัพท์เฉพาะที่นักบินเท่านั้นที่จะรู้ค่ะ
พี่วินช่วยยกตัวอย่างโค้ดที่เขาใช้กันได้ไหมฮะในทั่วๆไป
ครับ อย่างเช่น NY 191เนี่ยครับ
นิวยอร์ก
ไม่ใช่ครับ มันจะเป็นอ่านว่า November Yankee 191 ครับผม
อ้าวทำไมเราต้องอ่านอย่างนั้นนะฮะเพื่ออะไรฮะ
เพื่อ คือตัวอย่างเงี้ยจะเป็นแบบ phonetic alphabet ครับ เพื่อให้สื่อสารกับ Air Traffic Controller ไม่ผิดเพี้ยนไปครับ จะได้แบบเกิดความปลอดภัยถึงสูงสุดครับ
อ๋อคือมันเหมือนกับว่าเราแทนตัวอักษรด้วยคำใช่ไหมอย่างเช่น N แล้วก็เป็น
November
November Y แล้วก็เป็น
ครับผม
Yankee เพื่อให้ข้อมูลไม่ผิดเพี้ยนใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อประมาณนี้นะฮะน้องๆมีการทำให้ข้อมูลมันถูกต้อง 100% เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดถูกไหม
ใช่ครับ
อ่า
S R displacement S equal t plus 1 over 2 at square. So is this equation.
Okay. Alright, so in this case, we're looking for a slope. In order to get a knowledge of velocity. So, to look for a slope, we usually just find the difference between the two y. We look for 2 points.
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้อง Simulator Redbird นะครับ ส่วนสำหรับข้อมูลเดี๋ยวเราเชิญอาจารย์ผู้อำนวยการโรงเรียนการบินพลอากาศเอกอนิรุทธกิติรัตน์มาให้ข้อมูลกันเลยดีกว่าครับ
อาจารย์นิรุตสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์นิรุตครับก่อนที่นักศึกษาจะได้มาใช้เครื่อง Simulator Redbird เนี่ยครับเขาต้องมีความรู้ด้านไหนก่อนครับก่อนที่จะใช้มันได้
ครับสำหรับนักศึกษาทุกคนนะครับที่จะก่อนที่จะทำการบินเนี่ยจะต้องมีความรู้ ในด้านการบินที่เกี่ยวกับภาครู้ตั้งแต่ภาคพื้นซะก่อนนะครับ
อืม
ผมยกตัวอย่างเป็นต้นว่าจะต้องรู้ว่าการทำงานของเครื่องบินทำงานยังไงนะครับ
ครับผม
แล้วก็เครื่องบินนี้บินได้ยังไงระบบเครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับแล้วก็ภูมิอากาศอะไรทุกอย่างที่จะต้องเรียนรู้ก่อนที่จะทำการบินนะครับหลังจากที่นักศึกษาทุกคนเนี่ยได้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็จะพาเขาไปบินในปีที่
ครับ อืม อืม อ๋อในปีสี่ครับผมคือเหมือนกับว่าก่อนที่เราจะขึ้นบินเนี่ยนักศึกษาทุกคนควรจะต้องมีความรู้ทุกอย่างทางด้านภาคพื้นดินเพราะถ้าเกิดเราไม่มีความรู้ตรงนี้เราจะไม่สามารถขึ้นบินได้ใช่ไหมครับอาจารย์
4 และ ถูกต้องครับและก่อน ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เขารู้แล้วเนี่ยเราก็จะพาเขาเข้ามาทดลองบินอยู่กับเครื่อง
อ่า
simulator ซึ่งประโยชน์ของเครื่องช่วยฝึกบินจำลองเนี่ยมีอยู่2ประการใหญ่ๆด้วยกันคือ 1ก่อนที่เขาจะทำการบินเขาจะได้คุ้นเคยกับพวกหน้าปัดเครื่องวัด
อืม ครับผม อืมอืมอืม
สวิตช์ต่างๆและในขณะเดียวกันก็จะจำลองภาพของ ของสภาพอากาศสภาวะการบินต่างๆให้เขาได้มีความคุ้นเคยครับ
โอเคครับอาจารย์นิรุตครับขอบคุณอาจารย์นิรุตมากนะครับขอบคุณครับ
ครับ
อาจารย์นิรุตครับแล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมขออนุญาตพาน้องๆเนี่ยเขาเข้าไปดูได้ไหมครับว่าเครื่องนี้มันใช้
เชิญเลยครับลองดูเลยครับ
ครับน้องๆเดี๋ยวตามพวกพี่มาเลยครับ
เอามือซ้ายจับ คันบังคับมือขวาจับคันเร่ง อันนี้เราปลดเบรก เอาปล่อยเบรกเราเร่งเครื่องไป รักษาให้หัวเครื่องอยู่บนเส้น
ครับน้องๆวันนี้นะครับเราคงได้ความรู้อะไรหลายๆอย่างไปเนาะตั้งแต่ความรู้ขั้นพื้นฐานของด้านการบินรวมไปถึงการจำลองการบินจริงๆนะฮะ อ่ะขอถามนิดนึงว่าทำไมทั้งสองคนเนี่ยถึงเลือกมาเรียนที่คณะนี้ที่นี่ครับ
ค่ะของพี่นัทนะคะพี่ชอบมหาลัยนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะตั้งแต่ม.3 เลยเจาะจงจะเข้ามหาลัยนี้ส่วนสาขานี้เป็นปีแรกนะคะที่เปิดเรียน แต่ว่ามั่นใจในมหาวิทยาลัยค่ะก็เลยเลือกที่จะเข้าสาขานี้ค่ะ
ครับผม
ครับสำหรับพี่วินนะครับพี่วินมีความฝันตั้งแต่เด็กนะครับว่าอยากเป็นนักบินนะครับแล้วสถาบันนี้ก็ตอบโจทย์พี่วินได้เป็นอย่างดีนะครับแล้ว อีกอย่างนะครับสถาบันนี้ผลิตศักยภาพ ผลิตนักศึกษาที่มีศักยภาพสู่สังคมมามากมายแล้วนะครับดังคำขวัญที่ว่า วิศวกรรมลาดกระบังต้องเป็นหนึ่งและเป็นที่พึ่งของสังคมครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะฮะสุดท้ายเนี่ยอยากจะให้ทั้งสองคนเนี่ยฝากอะไรถึงน้องๆที่มีความสนใจในด้านนี้หน่อยฮะ
ค่ะสำหรับน้องๆที่สนใจจะเข้าสาขานี้นะคะไม่จำเป็นต้องเรียน EP มาค่ะไม่จำเป็นต้องเก่งภาษาอังกฤษค่ะแค่มีคะแนนสอบส่วนแกด2ค่ะส่วนภาษาอังกฤษ100คะแนนแล้วก็มี คะแนนสอบคณิตศาสตร์วิชาแพท1ค่ะ100คะแนนขึ้นไปก็สามารถสมัครได้แล้วค่ะ
ครับสำหรับน้องๆที่มีความฝันเหมือนพี่นะครับอยากเป็นคนบนฟ้านะครับต้องที่นี่เลยครับเทคโนโลยีลาดกระบังครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ไม่อยากเป็นคนบนดินแต่อยากจะบินบนฟ้านะฮะก็อยากจะฝากที่นี่ไว้ลองพิจารณาดูครับโอเคสำหรับวันนี้นะฮะต้องขอบคุณทั้งสองคนมากๆนะครับที่มาเป็นคนคอยนำทางพวกเราในวันนี้นะฮะขอบคุณทั้งพี่นัทและพี่วินมากๆครับ
ครับขอบคุณ
ครับสำหรับในครั้งหน้านะฮะพี่เมย์จะพาน้องๆไปไหน ไม่บอกครับไปตามเอาเองครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราสามคนต้องลาแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
ช่วงหน้าอาจารย์ปุยฝ้ายรออยู่นะครับ